ครับวันนี้ก็เดี๋ยวลุงวาวก็จะมา ปอกเปลือกมะนัดนะครับสี่คือสับปะรดนะครับ น้องตองก็กำลังจะเพิ่งตื่นนอนนะ <laughs> ยังง่วงเหงาอยู่นะครับสี่แล้วก็จะพากินผลไม้นะครับกินผลไม้แก้ง่วงก่อนนะครับสี่ นะครับเดี๋ยวลุงวาวก็จะ ไปเลาะ เปลือกมะนัดก่อนนะครับสี่ เดี๋ยวเรากินผลไม้แก้ง่วงก่อนนะน้องตอง
มันแก้ได้หรือ
เอ๊ะ
มันจะแก้ได้
แก้ได้เพราะว่ามัน มีชื่อว่าสับปะรดอยู่แล้ว มันก็แก้ลดง่วงได้ นี้เราก็เอาไว้ปลูก
ปลูกได้
ปลูกได้ แล้วน้องตองไม่เคยเห็นว่าพ่อปลูก
พ่อปลูกอยู่มะนาว เราไม่ได้ไปมะนาว
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกที่มะนาวเรา แล้วก็จะได้ เราก็จะได้เอาไว้กิน
พ่อด้านล่างมันทำไมมันเป็นแบบนั้น
ร่างไหน
เนี่ยยกขึ้นมา
อ๋อ อันนี้บ่อันนี้ก็หัวมัน
อ๋อ
ที่มันปักลงไปแล้วก็หักตบ อันนี้ก็เป็นยอดมัน เพราะว่าปลูกมันน่าปลูกง่ายนะเอานี้ไปเสียบใส่เสียบใส่ก็ติด มันไม่เหมือน ต้นไม้อย่างอื่น อันนี้ก็ทนแดดทนฝนด้วย น้องตองคิดว่ามันจะอร่อยหรือหวานไหมนี่
หนูคิดว่ามันไม่หวาน
ว่า
เพราะสีมันอะ
โอ้ เพราะสีมันขาวอ่ะ
ขาวจั๊วเลย
ถ้าสีขาวยิ่งแซ่บยิ่งหวาน
เหรอ
ถ้าสีดำน่ะมันไม่หวาน
โอ้ย
<laughs> ถ้าสีดำน่ะมันไม่หวานนะ แต่ว่าถ้ามันสีขาวนะ มันจะหวานมันจะอร่อย เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก็พ่อจะ ชิมดู เดี๋ยวก็จะชิมดู เดี๋ยว เราก็ต้องสักตึกแบบนี้ก่อน
น้ำเยอะ
น้ำเยอะ เราก็จะปาดเป็นบิ้งเป็นบิ้งแบบนี้ ปาดเป็นบิ้งแบบนี้ โอ้โหเป็นน้ำเยอะจังเลยนี่ เราต้องลองชิมก่อนดิ ว่าอร่อยแค่ไหนเอาเลย เดี๋ยวก็จะบอกพ่อ ว่ามันอร่อยขนาดไหน มาไง
หวานเกิน
หวานเฉย นั่นแหละ ไม่เชื่อพ่อแล้วพ่อบอกอยู่ว่ามันรสขาวมันหวาน โชว์ FC หน่อย น้องตองบอกว่ายังไง <laughs>
หวานเฉยตอนแรก
หวานเฉยนะครับ FC น้องตองบอกว่าหวานเฉยเลยดูแล้วไม่น่าหวาน ก็ฝีมือพ่อ ฝีมือพ่อนะมันหวานเฉยนะ กินดู
หวาน
ครับนี่ก็ของว่างนะครับ FC กินนี้ก่อน หวานจริงๆเหมือนน้องตองพูด หวานเฉยเลย อร่อย
ก็ฝีมือพ่อไง มันก็เลยหวาน
ฝีมือพ่อมันหวานทุกอัน แม้แต่ไปปอกมะม่วงดิบก็ยังหวาน
อันนั้นมันคนละหวาน
หวานอ่ะอันนั้นมันหวานนะ มันหวานเปรี้ยว อันนี้มันหวานอมขมกลืน ถ้าหวานจะอมไว้ได้ไหม ไม่ได้ถ้าหวานแบบกลืนเลย
หวานอม หวาน
หวานน่ะอมขมน่ะกลืน
หวานนะกลืนขมนะอม
เอาถ้าเราไปอมมันยิ่งขมนะ เรากลืนเร็วๆเลย ถ้าหวานน่ะอมไว้ หวานเฉยเลย หวานเฉยเลยนะ
สับปะรดตัวนี้มันหวานเลยน้ำมันเยอะ
ก็บอกแล้วว่าฝีมือพ่อน่ะอย่าดูแต่ภายนอกมัน ต้อง
ต้องลิ้มรสชาติ
ดูรสชาติมันเลย
ปกติหนูกินสับปะรดหนูจะคายอยู่
อันนี้มันไม่คัน มันไม่คันลิ้นถ้าเราไปกินถ้ามีแก้ว จิ้มแจ่วนะอร่อย แจ่วที่เหมือนน้องตองเขาทำมาให้
หวาน
หวานนะยกโป้ให้หน่อยหวาน เนี่ย
อืม เป็นตุ่มนะ หนูเกาอยู่นะคะ
มันไก่น้องตองชอบกิน น้ำมันหวาน น้องตองกินผลไม้ ผลไม้เยอะแยะ น้องตองกินด้วย ดูนะครับ FC น้องตองกินเอากินเอานะครับ แต่ที่แรกบอกว่าไม่หวานนะครับ FC พอได้เอา เข้าชิมดูแล้วโอ้หวาน
หวานอร่อย
หวานอร่อย อร่อยก็กินให้หมดนั่นเนี่ย เราต้องกินผลไม้ก่อน เดี๋ยวจะให้น้องตองบอกว่าเยี่ยมเยี่ยม
เราพอละ
พอแล้วเหรอ บอก FC หน่อยว่าเยี่ยม
เยี่ยมอร่อยมาก
<laughs> เยี่ยมอร่อยมาก <coughs> น้องตองก็ได้กิน
พ่อถ้าเรากินสับปะรดแล้วไปตามกินน้ำอ่ะ ขม
ถ้าเรากินน้ำเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะถ้ากินสับปะรดนะ เราต้องอย่าเพิ่งกินน้ำ ถ้าอันนี้แก้กระหายน้ำได้นะสับปะรดนะ ถ้าเรากินสับปะรดแล้วเราไม่ค่อยจะกินน้ำเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็น้องตองมาว่าเยี่ยมอร่อยนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC นะครับ เช้านี้ก็ลุงหว่างก็ให้น้องตองกิน สับปะรด นะครับสับปะรดเพราะว่าน้องตองบอกว่า ดูมันจะอร่อยไหมนะครับ นี่ก็อร่อยนะครับ FC ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับอย่าลืมเข้ามาชมคลิปของลุงหว่างแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจชมโฆษณาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย